เอาแล้วไอ้ตัวก่อนเรา
อ่าควานจำโป๊ะ
ครับ
ทำดีๆหน่อยครับผม
ครับผม ว่ามากิน
อย่าญาติจะพกเอ้ยอย่าญาติจะโจ้กินนะ
ห้ามห้ามแย่งโจโจ้กินนะควานอ่ะ
โอ้ยเน่าไม่ให้มันกินหรอกเสียทอง ทำง่ายเนี่ยทำง่ายเนี่ยหมดแล้วเนี่ยทำง่ายเนี่ย หมดแล้วครับหมดแล้วย่าโจโจ้ครับกับลุงโจโจ้
เอาอ้อยไปให้มันด้วยนี่
ให้มันมากินก็ได
เวลาไล่เวลาไล่
้ โอ้ย เวลาเซ็งเด้อ
อืมเดี๋ยวมันจะไม่กินน้ำเหมือนเมื่อวาน <coughs> ควานนินจาเรานะครับผมฉายาของเขา <laughs> นานาเราฉายาไม่เยอะครับฉายาเขาแต่ละฉายา
นินจา
<laughs> หายตัวเร็วครับหายตัวตามหาเมีย <laughs> ควานเราครับผม
มาได้ตามหาช้างมาตามหา
<laughs> ควานนินจาผมครับผม อันนี้ก็เป็นน้าผมเองครับผมพี่น้องกันนะครับ ที่เลี้ยงโจโจ้ เป็น
รักเมียรัก
ควานแจมโป๊ะ
ลูกดู
ไอ้จ้าเนี่ย
เนี่ยด่าเลยแม่
นี่ก็จะไปเอา สับรถไปไว้ให้สีดอโจโจ้อีกนะครับผม
เนี่ยเนี่ยถ่ายรูปชีวิตเราเดี๋ยวเจ๊ต่อ
นี่ก็คุณแม่ก็ล้างกล้วย ล้างกล้วยเอาไว้ไปไลฟ์สดนะครับผม ไลฟ์สดวันละสามสิบตะกร้าสามสิบห้าตะกร้าครับผม แล้วแต่วันนะครับผม เออบางวันก็ขายหมดบ้างไม่หมดบ้างครับผมมันช่องเราเป็นช่องเล็กช่องใหม่ก็ เลยไม่ค่อยมีคนเข้ามาดูเท่าไหร่นอกจากว่าแม่แม่อ่าแม่แม่ใจบุญที่ เขาช่วยจริงๆถึงจะมาเจอช่องเรานะครับผมช่องเราเป็นช่องเล็ก ช่องเราช่องไม่ใหญ่นะครับผม
พอได้พักเนี่ยซื้อสับปะรดอะไร
นี่ก็ล้างไว้เดี๋ยวก็ว่าประมาณสิบโมงหรือสิบโมงเก้าโมงนี่แหละครับผมไปไลฟ์สดครับผม
โอเคไปบุคคลจุกตรงสับปะรดแน่นอน
อืม นี่ครับผม นี่คุณแม่ล้างแล้วครับล้างน้ำก่อนครับทุกอย่างต้องล้างน้ำก่อนนะครับเพราะว่าอันตรายสารสมัยนี้สารอ่ายาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงมันเยอะครับผม ช้างกินไปก็หงายท้องเลยก็มีนะครับผม ถึงแก่ชีวิตนะครับผมถ้าได้กินยาฆ่าฆ่าแมลงพวกนี้นะครับผมที่เขาขีดไว้กับพวกกล้วยพวกอ้อยพวกผลไม้ทุกอย่างนะครับผมต้องล้างล้างทุกอย่างครับผม
โจโจ้
นี่ครับผม
บุญจีกับบุญจีตัวมาคนละนัดตัวเอา
เอา นี่ครับผม เดี๋ยวพี่ควานจะเอาสับปะรดไปให้ช้างนะครับผม
เงินมาก็
ได้เงินมาก็ได้ซื้อบักนัดเหรอค่ะ
ซื้อสับปะรดบางงานเราไม่ได้เยอะบางนั้น
สับปะรดเนาะ
ต้นสับปะรดซื้อต้นสับปะรดนะครับผม
เออ ได้คะแนนมาก็ซื้อสับปะรดกับคุณแม่ครับในหมดแล้วนี่ครับเหลือแค่สองวันหมดแล้วนี่
อ่ะ
โอ้จุ๊บบ่ต่อ สองวัน วันหนึ่งก็ห้ารถใส่แล้วครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูต่อ ที่กรงหลักช้างนะครับผม อ่าไปต่อนะครับผมเดี๋ยวรอพี่ควานไปก่อนครับผม ไปแล้ว นี่ครับผม สับปะรดตกเก็บด้วยนะ รัดลูกตัวเนื้อ ตู้ตู้ ควานแจมโปะควานนินจาเรานะครับผม วันนี้มาแต่เช้าเลย ทุกวันจะมาประมาณเก้าโมงนะครับผมเพราะว่าควานแจมโปะต้อง มีครอบครัวดูแลครับผมถ้าจะดูแลช้างอย่างเดียวก็เป็นไปไม่ได้ครับผมเพราะว่าควานแจมโปะมีลูกมีเมียต้องดูแลครับผมลูกก็เพิ่งหายจากโควิดนะครับผม แจมโปะควานแจมโปะเพิ่งออกจากกักตัวกักตัวแต่มาเอาน้ำให้ช้างกินตลอดครับ นี่ครับผม ตกแล้วสับปะรดตกแล้ว เออ <coughs> ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม พอดีผมก็เพิ่งหายจากโควิดนะครับผม เออเก็บด้วยเก็บด้วยตกเก็บด้วย <laughs> นี่ครับ อาจจะสั่นนิดหนึ่งนะครับผม พอดีหญ้าตกครับผม นี่ครับทางลงนะครับผม <laughs> เตลิดแล้ว <laughs> ควานเกือบเตลิดครับผม เดี๋ยวเราเก็บสับปะรดก่อนสับปะรดโลนสับปะรดโลน อืม เราก็ตามควานแจมโป๊ะไปต่อครับผม นี่ครับ พี่ควานทำไมไม่ทำความสะอาดตอนเย็นเลยพี่ควานเนี่ย
ทำอ่ะ
ทำไมตอนเย็นไม่ทำความสะอาด
ทำ
ทำนี้ตอนเช้ามันมันก็เหม็นสิ
ไม่เน้นหรอก
นี่ โอ้พี่ควานเราไม่ยอมทำความสะอาดตอนเย็นเลย
ตัวไม่เลย ความสามารถขันหลักเลยนะอายการปะ
นี่ครับสีดอโจโจ้เรานะครับผม อ่ามาขออีกละ เดี๋ยวเราเอาต้นสับปะรดมาให้สีดอโจโจ้หน่อยสักสองต้น
ง่ายมันชายจังหวัดรู้
ฮะ
ว่าจะกลัวไหมฮะ
ทัดแก่เรียกลมกลางสมกีฮะ โจโจ้ครับสวัสดีครับหน่อยแล้ว ครับสวยๆ ครับขาขากล้วยด้วยเออ นี่ครับ ควานเราเพิ่งมาทำความสะอาดครับผม
จะรีบไปไหนก็มันข้ามเนอะรถเสียเมื่อวานเห็นไหม
ตอน ตอนเย็นต้องเก็บเลยนะเดี๋ยวมัน ติดเชื้อเยอะมันไม่แห้ง
กูแต่ตะเวนอะไร เสีย รถมันเสียเข้าใจว่ารถมันเสีย
ควานนินจาแล้วครับฉายานินจา ไม่รู้ใครตั้งให้ <laughs> ควานเรา ไม่รู้คนไหนตั้งให้ครับผมฉายาเขา ทำความสะอาดครับผมควานเรา นี่ที่ไลฟ์สดเรานะครับผม อยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับผมไม่มีบ้านคนนะครับผม อยู่กลางทุ่งเลยครับผม
กลางทุ่งเลยครับ
นี่ครับผม อยู่กลางทุ่งเลยครับผม เราไม่มีอ่า นะเขาเรียกว่าอะไรนะลุงลุงหรืออะไรนะ ภาษาไทยก็พูดว่าไงนะ
หัวซาลา
ไม่มีที่อยู่เหมือนเขานะครับผมเราอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ไม่มีโดมไม่มีอะไรอยู่เหมือนเขานะครับผม อาศัยต้นไม้อยู่นะครับผม นี่ครับผม นี่เรามาทำความสะอาดนะครับผม
กลมเซอจะไม่ได้นิดนี่ ก็รอดกลมเซอคนรักนี่ในเรื่องมันคุยก็ได้นี่
กับปลองเด้กลอมมันตู้กับห้อยจะลืมเนี่ยดิ
เดี๋ยวกลมเซอได้เลยฮะ ชอบชอบรักเลยฮะ
ธรรมดาเฮ้ยช้าง ควานแล้วครับดูใส่หมวกนินจาตลอดไม่เคยเห็นหน้า ไม่เห็นหน้าไม่เคยชัดเจนทั้งตลอด
มองว่า
เบียแสงเออเบียสวัสดแล้ว คอคอแล้วเขาสวัสดแล้วเฮ้ย ไอ้กับพลองเนาะบนเนี่ยกับพลองปลอมมองกว้างทุกก็ห้อยแสงพลองแนวเฮีย
ไอ้ว่านี่พูดไป
ต้องว่าที่เลยเนี่ยเทิน
แยกแล้วกระจ้า
มันจะว่าพอดีก็แตะกระโดบเนาะจริงๆเราต้องว่าพลอมเนาะ
ว่าที่เอไอ้สังสีโอมเราทอแสงดิน
เออ
คือเฮ้ยจะบอกโคมังดูทุกใจ เนี่ยไอ้มันโคเนาะโคมัง
อืม
ไอ้แม่โคมังเนาะ ดีนะว่าเทศกาลมาถึง โคเนาะ เพื่อกลมโดด กลมโดดเลยมองเพื่อจะกลมโดด
อืม
กลมโดดแก่
ไอ้มาไอ้
กลมโดด
อ้าวว่าไงขาว ขาวนี่ตัวเฝ้าสีดอโจโจ้นะครับผมเพื่อนซีเขาเลยจะนอนเฝ้าตลอด นี่ครับผม หนุ่มร่างโย่งของเรา โจโจ้ก็ไม่ได้ออกเดินไปไหนนะครับผม ส่วนมากก็จะไปอาบน้ำกลับมาอาบน้ำกลับมาทุกวันนะครับผม ควานกำลังทำความสะอาด ที่อยู่ไลฟ์สดนะครับผมตอนเช้า
เขาไหมเขาไม่ไม่เนาะ กาตีวะ
จ้องจ้องเขาเวะ
เขาไม่ได้จ้าจ้า เนาะ
ดูไอ้ตอนจ้าตัว
ฮะ จ้าตีไอ้
นั่นเนาะ จ้องนกปุยมออะไรฮะครับพี่
เขาไม่ได้จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า ต้องมากา
นี่คือจุด จุด เราจุดใบสับปะรดนะครับผมแล้วหัวสับปะรดอ่ะสีดอโจจะเก็บกินนะครับผม ว่าสีดอโจชอบมากครับหัวสับปะรดเผานะครับผม อันที่ไม่เผาไม่กินนะครับผม ไฟครึ่งหนึ่งวันนี้ปุ๊
ฮะถึงแล้ว
ไฟครึ่งหนึ่ง
ถึงแล้ว
นี่นะครับผม วันนี้จะมาไลฟ์สดกี่โมงพี่ควาน ไลฟ์สดนี่โมงกันเนี่ย
คิดโมงวะ
สิบโมงเหรอวันนี้
อืม
เขาจะมาไลฟ์สดทุกวันสิบโมงนะครับผม สิบโมงเก้าโมงแล้วแต่เขานะครับผมแล้วแต่ควานว่างนะครับ เพราะควานก็มีธุระนะครับผม ธุระลูกเมีย ดูแลลูกเมีย
นั่นในบักเชียจ่าวะในใบเชียจ่าวะ มาโชว์โดเชียจ่าคือ
อยู่ดะบ่ยังไงอย่าไปบังวัดดะได้อย่าไปขมือ
งอยทางว่าบงอย งอยวัวงอยยี่
อืม
เออ งอยท้านั่นไป อาจารย์ก็ตุ้มรางวัลตัวนี้ อาจารย์ก็ตุ้มรางวัล
ผมว่า จะช่วย ทำคลิปให้ได้แค่ประมาณสิบกว่าวันอีกนะครับผม ผมต้องไปทำงานอยู่กรุงเทพนะครับผม นี่ช่วยทำคลิปให้เขานะครับ เพราะว่า <coughs> พวกเขาไม่ค่อยได้ทำคลิปลงนะครับผม ไม่ค่อยมีเวลาว่าง ต่างคนต่างมีงานครับผมมีไลฟ์สดอย่างเดียว
ควาย ควาย เลี้ยงควายด้วย
อืม
เนี่ย
ทั้งเลี้ยงควายทั้งเลี้ยงช้างครับเลี้ยงเมียเลี้ยงลูกอีก มีหลายอย่างนะครับผมผมพอดีผมกลับมาพักผ่อนเลยผมมาทำคลิปให้นะครับผม
โอ้
อ่า
ครับ
โอเคครับผมแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ